สวัสดีค่ะ โครงการสุดฮอต Ideo Charan เจ็ดสิบ Riverview ตอนนี้เปิดให้เข้าชมตึกจริงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ Fern จะพาไปชมห้องตัวอย่างบนตึกจริง และจะพาไปดูวิวฝั่งทิศเหนือและฝั่งทิศใต้ค่ะ ว่าวิวแม่น้ำจะสวยขนาดไหนตามเข้าไปชมกันเลยนะคะ ห้องตัวอย่างแบบแรกจะเป็นสตูดิโอขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ จะเห็นว่าโครงการจัดฟังก์ชันการใช้งานมาอยู่บริเวณเดียวกันนั่นก็คือเคาน์เตอร์ครัวและห้องน้ำค่ะ ซึ่งจะกั้นด้วยบานสไลด์ระหว่างฟังก์ชันการใช้งานกับโซนพักผ่อนของเรานะคะ โครงการนี้เราจะขายเป็นแบบ fully fitted นะคะ จะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวค่ะ built-in ห้องน้ำ และจะมี built-in ชั้นวางของตู้รองเท้าให้แล้วนะคะ รวมถึงติดแอร์ให้แล้ว หนึ่ง ตัวสำหรับห้อง type นี้ค่ะ ห้องตัวอย่าง Type Studio ห้องนี้ตำแหน่งจะอยู่ทางฝั่งทิศใต้ค่ะ เดี๋ยว Fern เปิดประตูระเบียงให้ชมวิวทิศใต้นะคะ วิวที่เห็นความสูงอยู่ที่ชั้น สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับราคาห้องสตูดิโอของโครงการตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์เก้า ล้านนะคะ ห้องถัดมาจะเป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom ค่ะ ขนาดอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ เข้ามาเราจะเจอบริเวณห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ ขวามือจะเป็นห้องน้ำนะคะ และแบ่งเป็นห้องนอนกับห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องนอนจะมีกระจกนะคะ เรายังสามารถเทควิวจากห้องนอนได้ด้วยค่ะ และห้องด้านซ้ายมือจะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่ง type นี้จะได้เป็นห้องครัวขนาดไซส์ใหญ่ สามารถวางโต๊ะทานอาหารได้สองที่นั่งค่ะ และห้องครัวยังติดกับระเบียงด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราทำอาหารนอกจากจะใช้ที่ดูดควันช่วยเรื่องดูดควันดูดกลิ่นแล้วก็ยังสามารถเปิดประตูระเบียงช่วยระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ ไทป์นี้ลูกค้าจะชอบกันมากๆเลยนะคะ วิวห้องตัวอย่างหนึ่งห้องนอนจะเป็นฝั่งทิศเหนือนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านค่ะ Fern พามาชมวิวชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิวที่เห็นจะเป็นฝั่งทิศเหนือชั้น สิบเอ็ด ค่ะ และนี่จะเป็นวิวฝั่งทิศใต้นะคะ ความสูงประมาณชั้น สามสิบ ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการนัดหมายเข้าชมโครงการ สามารถติดต่อ Fern ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ